จ้าต้องผัดข้าวจ้ามื้อนี้ ผัดข้าวใส่ห่อข้าววันนี้ยายสุนันท์ ยายสุนันท์ผัดข้าวฝนตกจ้าเพื่อนๆก็จะไปทำงานวันนี้ ผัดข้าวนะคะวันนี้ ใส่ฮอทดอก กับหมูสับจากไข่ ไข่ยายสุนันท์หมดนะวันนี้ ไข่หมดจ้าไข่หมด เจียวกระเทียมกับหอมแดงให้หอมๆก่อนหอมใหญ่ แล้วก็ใส่หมูสับลงไป แล้วก็กุ้งแห้ง ค่ะเครื่อง ผัดข้าวยายสุนันท์ค่ะ ฝนตกทั้งคืนเลยวันนี้ฝนตกหมดคืนเลยค่ะเพื่อน พ่อว่าสิดำนาบ่ได้ดำหรอกน้ำหลาย ค่ะเครื่องผัดข้าวยายสุนันท์ แล้วเราก็เอาเครื่องลง ผงนัว น้ำตาล แล้วก็เกลือนิดหน่อยค่ะ ปลาด้วย ซอสฝาเขียว น้ำมันหอย โอ้หอมมากเลยโอ้ยพอสม พอสอบรถมอไซค์บ่ติด เอาข้าวลง มีดำนิดนึง แล้วหอมหอม กระทะเดียว กินได้ทั้งวัน กระทะเดียวกินทั้งวันเลย จ้ะจ้ะ ข้าวกระทะเดียวกินทั้งวันเลย ฝนมาตกให้คนในดำนานะคะช่วงนี้ หอมมากเลย ค่ะโอเค พอละ พอละค่ะ ทำงานกัน